We'll put them in here.
มาเก็บ beautyberry
I did some too.
เก็บ beautyberry ในป่ากัน
It wasn't there. Can I get the one?
Yeah.
เยอะไปเลย ไปเลย
Don't drop them.
นี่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 อู้ I make a video
What?
<laughs>
Yeah. We're gonna put them.
for for Thai people they don't
There's some under here.
Yeah.
<laughs>
Hello, put them in now.
โอ้โห โอ้โห ลูกชน
Oh, watch. I'll put the bowl in there. Watch.
อืมปู่เห็นไหมเห็นไหมปู่เด็ดแล้วปู่เห็นไหม
Oh, you wanted the berry, right?
Yes.
Yeah.
ออสตินมันวุ่นวายจังวะ แล้วก็มีตรงนี้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปเก็บตรงพุ่มอื่นด้วย เดี๋ยวดูว่าจะวันนี้จะได้เยอะไหม
We got
ไปต่อค่ะ ข้างหน้ามีอีกเยอะเลย แต่ว่าหมดฤดูกาลแล้ว ถ้ามันเป็นเหมือนเดือนที่แล้วมันก็คือจะเยอะมาก อันนี้มันหมดฤดูกาลแล้วมันก็จะมีน้อย น้อยน้อยหน่อย
Help me spot them. Some on the right.
โอ้เลย Yes. เจออีกพุ่มหนึ่งแล้วตรงนี้ค่ะ ไปออสตินไปทางนี้ก็ได้นี่ทางนี้
There's something there.
ปู่ก็พามาลุย
Like it's up there.
เก็บเบอร์รี่นี่ไง ตรงพุ่มนี่อันหนึ่ง มันไม่เยอะ not a lot anymore.
Look at this one, look.
There's some too.
แดดเยอะซื้อลูก
There's some too, Mom.
Oh, yeah.
Look.
สองอันนี้
I see some.
Yes. ไปดูสิ
Let me have them when you get through.
โอเค
Boy, that's a nice one.
And on your back behind you too.
Okay.
ปล่อยปู่เก็บไปพักหนึ่ง ไปอยู่กับปู่นานไม่ได้ เพราะว่าจะทิ้งแอมเบอร์อยู่ตรงนี้ไม่ได้ยุงเยอะ อาชีก็ง่วงนอนแล้ว
Look, this, I like this.
What is that? It's not the berry.
I found
What is that?
that's like the berry, but it's not.
มันไม่ใช่เบอร์รี่ บอกให้ไปช่วยปู่เก็บเบอร์รี่ไง
What's this for?
I don't know. อีกต้นหนึ่งค่ะ ดูปู่กำลังเก็บ ไม่เยอะ ถ้าเป็นช่วงเดือนที่แล้วมันจะเต็มต้นมากเลย ปู่ก็เพิ่งมาสนใจจะเก็บ เพราะเดินเมื่อกี้เดินออกมาเที่ยวกับหลานก็เลยว่าเออลองเก็บดู มันไม่เยอะไง ใช่ไหมออสติน
Yes.
ไหวไหมลูกเต้า วันนี้อากาศไม่ร้อนนะ เข้าหน้าหนาวแล้ว แอมเบอร์ง่วงแล้ว ปู่ยังไม่เสร็จเลยบอกให้เด็ดไป เด็ดกิ่งไปแล้วไปรูดเอาที่บ้านปู่ไม่เชื่อดูดิใช้เวลานานเลย ยุงก็กัดลูกไงกัดหลาน ยุงกัดแอมเบอร์สามจุดแล้วทำไงกันดีวะ นี่ค่ะ บุกป่าเข้าไปเก็บมาเมื่อกี้นี้จากตรงนี้ กลัวงูก็กลัว เป็นคนกลัวงู โอ้ยเสียว ไปเก็บมา ได้มาเพียบเลย เดี๋ยวไปแกะที่บ้าน เพราะว่าถ้าแกะจากต้นตอนนี้เลยโห ใช้เวลาครึ่งวันได้ค่ะ ท่านผู้ชม ปู่ยังมีความพยายาม แต่ว่าไม่อยากให้ปู่ไปเก็บเยอะเลยตรงนั้นน่ะมันมีหนามหนามอยู่ตรงพื้นน่ะ แล้วเดินแล้วก็เกี่ยวขาแล้วปู่ก็แก่แล้วไงกลัวปู่ล้ม You got a lot, Papa? You got a lot?
Okay, we got enough.
Oh, I think we got enough. Underneath my stroller too.
Yeah.
Let's go home. ไป
There's some more over there, but we go.
Yeah.
That was good.
กลับบ้านกลับบ้าน ไม่ไหวแล้ว ยุงกัดแอมเบอร์สามสี่จุดละ ไม่คุ้มไม่คุ้ม
Yeah, we're gonna make some, Mama's gonna make some jam.
ดูปู่ดิ แปด สิบแล้วเดินหลังตรงเลย
Put it on a peanut butter sandwich.
พอดิฉันอายุหกสิบ นิดๆ
That's gonna be good.
ไม่ไหวแล้ว งอมงอมงอม เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันว่าได้เยอะแค่ไหน โอเค ถึงบ้านแล้ว มันก็จะมีอยู่ตามหลังบ้าน เนี่ยต้น Beauty Berry มีอยู่ที่ป่าหลังบ้านทั่วไป แต่ว่าต้นนี้ไม่มีลูก ปู่ยังคงเก็บอยู่ไหนดูดิ อืม Good amount. Yeah.
That's pretty good, huh?
Yes.
And we got some more.
Some more. นี่มีอีกใน ใต้ stroller เดี๋ยวไป
We go get 'em.
ไปเด็ดที่บ้าน เดี๋ยวดูว่าได้สักครึ่ง ครึ่งถ้วยไหม
Is that your mom in them?
Out,
อ๋อซินดูดิเห็นไหม
ganses out and lances out, all kinds of.
เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างเพราะว่ามันมีลูกที่แบบเน่าๆเสียๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เราต้องเอาไปล้าง แล้วก็ตรงนี้เด็ดกิ่งมันมา เพราะ ว่า
That's a dead pirate.
ถ้าจะให้ไปปิดอยู่ในในป่านะไม่ไหวยุงกัดด้วย แล้วก็ใช้เวลานาน แล้วก็เลยเด็ดมาแบบนี้ เห็นไหม เอ๊ะทำไมไม่ชัด
This one end.
ไหนดูดิ ทำไมไม่ชัด ทำไมมองไม่ชัดเลย เห็นไหม สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาเด็ดกันมาได้เท่าไหร่ ให้ปู่เด็ด
Well, those are nice.
ปู่รูดเอา ให้มันออกจากพวง เดี๋ยวดูว่าได้แค่ไหนนะคะ โอเค นี่นะคะ ได้แล้วค่ะทุกคน ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งขัน
Look.
แต่ว่าน่าจะทำได้สักสอง สองจา สองกระปุกอะทำแจมได้สักสองกระปุก เห็นไหม
All right, go.
ถือดิ
Look.
เดี๋ยวเราเอาไปทำความสะอาดก่อน แล้วก็ไว้ทำเบอร์รี่พรุ่งนี้ โอเค โอเค อ๋อซินชอบไหมครับ
Yes. Can I see too?
โอเค
Please.
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุด daddy เราจะตัด pumpkin กันนี่ ตัดฟักทองกันวันฮาโลวีน
Look.
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ออสติน bye bye ไม่ bye bye ด้วย